ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวได้ฝังแน่นอยู่ในสังคมไทยมาเป็นเวลานาน คุณรู้หรือไม่ว่า จากข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว สถิติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ มีแนวโน้มสูงขึ้น คิดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย รายต่อปี ท่ามกลางตัวเลขที่มากมายนั้น เราขอนำเสนอตัวอย่างเหตุการณ์ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เหตุการณ์แรกเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกคนรักขู่ทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายครั้ง จนตัดสินใจเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่สิ่งที่ได้กลับมามีเพียงคำพูดว่า กลับไปไกล่เกลี่ยกันที่บ้านเถอะ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย เหตุการณ์ที่สอง ชายคนหนึ่งถูกคนรักลอบเข้ามาทำร้ายร่างกายระหว่างนอนหลับจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เมื่อนำเรื่องนี้ไปปรึกษาคนในครอบครัวว่าต้องการแจ้งความ เพราะตนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทุกคนกลับไม่เห็นด้วยเพราะมองว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว หากแพร่งพรายออกไป จะตกเป็นประเด็นสนทนาของคนอื่นได้ เหตุการณ์ที่สาม เป็นความรุนแรงระหว่างแม่แท้ๆกับลูกชายวัยสิบขวบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะลูกชายไม่ยอมถ่ายรูปตามที่แม่ต้องการ คนเป็นแม่จึงเกิดความโมโห และลงมือทำร้ายร่างกายโดยใช้มือทุบตีบนร่างกายลูกชายไม่ยั้ง จนมีรอยช้ำต่างๆเกิดขึ้นตามร่างกาย เหตุการณ์ที่สี่ ตำรวจได้รับแจ้งจากภรรยาว่าสามีไม่กลับบ้านเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงดำเนินการตามหา เมื่อพบสามีแล้ว ตำรวจได้ทำการสืบสวนเรื่องราวทั้งหมด โดยสามีได้เล่าว่า ตนแค่ไม่อยากกลับบ้าน เพราะถูกภรรยาทำร้ายร่างกายมาตลอด ตำรวจทำได้เพียงแค่ตักเตือนเรื่องแจ้งความเท็จ แต่ไม่ได้ทำการสืบสวนเรื่องทำร้ายร่างกายระหว่างสามีภรรยาเลยแม้แต่น้อย จากสี่เหตุการณ์นี้จะสังเกตได้ว่า เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังเพิกเฉยนั้น เป็นเพราะคิดว่าความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ รวมทั้งเป็นเรื่องส่วนตัว จึงไม่ต้องการเข้าไปยุ่ง หรือให้คนนอกครอบครัวรับรู้ คนไทยมีทัศนคติเก่าๆบางอย่างที่ส่งผลร้ายต่อสังคมไทย เช่น การคิดว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรก้าวก่าย ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า สามีภรรยาคืนดีกันได้ หย่ากันเป็นเรื่องเสื่อมเสีย ลูกต้องให้อภัยพ่อแม่ เด็กต้องมีความกตัญญู ผู้ชายโดนทำร้ายก็ต้องอดทน หรือกระทั่งเชื่อว่าเหยื่อของความรุนแรงนั้นมีกรรม เป็นเรื่องของบาปบุญ ความคิดเหล่านี้เปรียบเสมือนสิ่งที่ฉุดรั้งการตระหนักรู้ถึงความรุนแรงที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในครอบครัว แล้วทำไมเราจึงไม่ควรเพิกเฉยต่อความรุนแรง การอยู่เฉยไม่ต่างอะไรจากการเห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งการเพิกเฉยต่อปัญหา มีแต่จะผลักดันให้สถิติของการถูกทำร้ายร่างกายโดยคนในครอบครัวสูงขึ้นเรื่อยๆ เหยื่อถูกทำร้ายซ้ำๆ จนอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ในที่สุด จากข้อมูลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบห้า มีภรรยาถูกสามีทำร้าย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ราย ไม่เพียงเท่านี้ แม้สถิติจะไม่มากเท่าของเพศหญิง แต่เพศชายเองก็ยังตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวได้เช่นกัน ความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรให้ความสนใจและตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่ตามมา เพราะการเพิกเฉยเท่ากับเห็นด้วย